สบายดี ไงวันนี้ขนฟิตขึ้นไหม อะไรวะถามหัวเราะอีกอะ
อะไรอ่ะ
ไม่ถามว่าขนฟิตขึ้นไหมผอมขึ้นไหม เท่าเดิม
ก็เหมือนเดิมนะ
คน เยอะเหมือนกันนะ
ไปไหนมา
ฮะ
ไม่บอก
อะไรนะ
ไปไหนมา
อ๋อไปวิ่งที่ไปเล่นที่ทอหนึ่ง เจดีกว่า เดี๋ยวดูวันกินได้มั้ย